สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าเพื่อนๆจริงๆผมฟาร์มเสร็จสักวันสองวันแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งว่างนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาเปิดกล่อง Hider Special นวกันนะครับ ผมมี สองร้อย นิดๆนะครับ จากการใช้ Force Gem นะครับ ประมาณแสนกว่า gem นะนะครับในการลงดันอ๋อ ดี เอ็กซ์ น้ำแข็งนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นอันนี้ เพราะว่าดันเขาให้ลงอันนี้นะครับ ตัวกิจกรรมมันไม่มีพวกเฟรมลง frame rate อะไรเงี้ยนะที่เราชอบชอบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้แค่ลงดันนี้นะครับ เดี๋ยวของรางวัลมีอะไรบ้างแล้วก็เปิดได้อะไรก็เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์ด้วยครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
อ่ะก่อนอื่นเรามาดูตัวกิจกรรมกันอีกรอบหนึ่งก่อน คือกิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใน patch ล่าสุดนี่แหละนะครับ มันคือกิจกรรม Hide and Seek เนาะ ซึ่งมันจะมีการแบ่ง dungeon เป็น สาม tier นะครับ ก็คือ Silver Gold แล้วก็ Special ซึ่ง Special เนี่ยเราตัดทิ้งเลยนะครับ ไม่ไหวแน่ Gold Tier เนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกให้เป็นพวกดัน ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ Premium นะครับ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ Awake นะครับ แล้วก็พวก Pandemonium นะครับ Abandoned City Mirage อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถามว่า Pandemonium bot ได้ไหม bot ได้ แต่ผมต้องการการ bot ระยะยาวแบบ bot ทิ้งทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยนะครับ ตัวดัน ดี เอ็กซ์ ก็เลยเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดถามว่าคุ้มไหม เดี๋ยวให้ดูของที่ drop ในเกมด้วย เพราะว่าจะได้มีตัวเปรียบเทียบ แต่ว่าถ้านับแค่กล่องเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันข้างในอีกทีนึง ซึ่งของที่อยู่ในกล่องนะครับ เราจะเปิดเป็นกล่อง special ใช่ไหมที่ผมอยากได้แบบจริง ๆ จังๆเลยเนี่ย ถ้าโอ้โหมันก็ อาจจะเป็นการฝันเกินตัว แต่ผมอยากได้ใบแอมนะ <laughs> อยู่แล้วนะครับ จอขาวอะไรเงี้ยนะครับ คือมอไซค์ก็ได้แต่แบบถ้าให้เลือกได้จริงๆ ก็คงอยากได้พวกใบแอมนะครับ ถามว่าหิน อี เอ็กซ์ หรือยาต่างๆนานาพวกนี้ได้ไหมก็ได้แต่มันไม่ใช่ของที่แบบของหลักขนาดนั้นนะนึกออกปะเออมันแบบมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางเลือกจริงของเราก็คือพวกใบแอมนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราเอา gem ที่เราเสียไปเนี่ยไปซื้อประดับไปซื้อใบตรงๆอ่ะผมมีแสนแสน gem เนี่ยผมซื้อใบใบหนึ่งได้แล้วนะใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกแบบขั้น high หรือว่าใบแม็กเลดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปซื้อกันแตกเงี้ยคุ้มกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดหวังก็คือซอสแอมขั้น high นะครับเพราะว่าผมมีความคิดจะเปลี่ยนเสื้ออยู่ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่านะครับ จริงๆไม่น่าคุ้มหรอกดูทรงแล้วเฮ้อไปจอคงจอขาวสักอันนึงเผื่อมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ของที่ผมได้นะครับ นอกเหนือนะ นอกเหนือจากพวกเอ่อกล่อง สองร้อย กล่องตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนิดนึงนะครับ ก็คือที่ผมรู้สึกว่าได้มา มันก็พอคืนทุนได้ แต่อย่างที่บอกว่าทุนเราประมาณแสนแสนกว่าใช่ไหม สิ่งที่เราได้มานะครับ มันก็จะมีหินขาวแน่นอนแหละ แต่หินขาวเนี่ยมันก็ หลักหมื่น gem อ่ะเพื่อนๆนะผมขายเลยเนี่ยหินขาวหลักไม่ถึงหมื่นแล้วตอนนี้นะครับ ถูกมาก หรือใครจะเอาไปแลกเป็นเงินก็ได้นะ พวก เอ แอล แซด ไม่รู้ยังมีแลกได้หรือเปล่าตอนนี้ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี่นะครับไอซ์นี่ครับโอฟอไออันนี้ก็เนี่ยรวมกันก็หมื่น gem พอดีนะครับ เราเสียเป็นแสนนะ อย่าลืม แล้วก็ที่ได้มาที่พอจะขายได้ก็คือ rune นะครับ แต่ rune เนี่ยมันก็หมื่น gem เนี่ย โดยรวมแล้วประมาณ สองหมื่น สามหมื่นนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็เป็นพวกหินพวกอะไรต่างๆนานาพวกแบบโซโซและไม่มีแล้วจริงๆนะครับ มามาดูกันว่า <laughs> หลายหมื่น gem ของเรานั้นจะคืนทุนหรือไม่นะครับ หลายตอนนี้เราขาดทุนอยู่ประมาณแสน gem อะตีเลขกลมๆนะครับ รอบแรกขอเลยทีเดียว นี่ห้าสิบแปดเลขสวยเลยไปปุ๊บ หิน อี เอ็กซ์ หิน อี เอ็กซ์ เฮ้ยมีแววเลยโอ้โห เห็นคุณผู้ชม ไอ้ที่เห็นแววว่ะ หิน อี เอ็กซ์ ว่ะ ไอโอ้โห เฮ้ยแต่ เอ็กซ์ ห้า มันก็ต้องเอาไปไปไปผสมอยู่ดีปะ โอ้แต่เห็นแววนะไอ้ที่พูดเลยว่าเห็นแววจัดเลยนะ โอ้ my god ผมขอแคปรูปกัน ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยท่านพี่ โอ้โห คือตอนนี้ดูทรงแล้ว ดู <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดว่ะคุณผู้ชม ไป ต่ออีก ห้าสิบห้า ปึ๊บ ยามันก็เยอะอยู่ แต่ว่า โอ้โห มันเป็นยาวันทั้งนั้นเลยอะดูดิ ยา Universal มันดีนะ จริงๆแล้วอะ แต่ว่ามันเกลือนะอันเนี้ย โอ้โห คุณผู้ชม งานไวอีสปอร์ตไว้นี่ ตายแล้ว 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 ไป อีกห้าสิบ โอ้ ตาย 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 ฮึบ มา หิน อี เอ็กซ์ ตอนนี้คาดหวังแค่หิน อี เอ็กซ์ มาผสมนะ โอ้โห ยา Universal รัวๆเลยว่ะ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ห้า ที่เราได้อยู่นี่เนาะ สองเม็ด อันนี้ไม่เกี่ยวกัน อันนี้เรามีอยู่แล้วนะครับ ไป สุดท้ายฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหือ อือหือ เฮ้ย แหวน โอ้โห แต่แหวนมันเกิดเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนี่ว่ะ โอ้ my god คุณผู้ชม สองร้อยกล่อง แสนกว่า gem ที่สูญหาย แหวนมันเกิด อุ้ย แต่แหวน จริงๆแหวนดีนะนี่ แต่ออกน้อยมาก สองร้อยกล่องออกหนึ่งอันจะรั่วนะครับ แต่ของดีนะ อ่ะไหนเฮียเขาก็ให้มา ผมเก็บไว้ใช้สักหน่อย แทนอะไรอะแทนนี้แหละ เฮียออสสิบนะครับ โอ้โห อันนี้รั่วจริงนะครับ ผมได้หิน เอ็กซ์ ห้า มาสอง เอ็กซ์ สี่ มาหกนะครับ ที่เหลือ เอ็กซ์ สาม ถ้าจะให้ไปต่อเราต้องผสมนะครับ โป๊ะเข้าไป โป๊ะเข้าไป ไปต่อเลย เอ็กซ์ ห้า หกมาไหม หกมาสองเม็ดว่ะคุณผู้ชม ก็ไม่น่าจะได้ทุนคืนนะผมดูแล้ว โอ้โห ขาดทุนด้วยครับ ทำฉายาอาจจะพอได้อยู่เนี่ย หมื่น gem นิดๆเองอะ รวมๆแล้วประมาณ สามสี่หมื่น gem เองที่ได้มาออกนะมีหินแดงนิดนึง แต่แบบ ผมว่า ขาดทุนเป็นแสนอะผมบอกเลย ขาดทุนเป็นแสนนะครับ โอ้โห แขนก็ไม่ได้จับนะครับ จังหวะนี้ เจ๊งดิครับ รออะไรวัยรุ่น เอาไงดีอะปะก่อนไป ขออีกทั้งหนึ่งกลุ่มปึ๊บปึ๊บสี่หมื่นห้าไป สีม่วง นี่ทิ้งท้ายให้ จังหวะนี้ ม่วงมา ม่วงมา ม่วงมาหนึ่งอัน โป๊ะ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 เอ้ยสองอัน ไป อันที่หนึ่งคืออะไร อันที่หนึ่งคือ อันที่หนึ่งคือคาเนเลียน อันที่สองคือ โอ้เอฟเฟกเตอร์ เอ้ยแต่เหมือนจะคืนทุนนะ อันนี้เหมือนจะไม่แย่นะครับ เหมือนจะคืนทุน เฮ้ยได้อยู่ รับก่อน โอ้มือเกือบลั่น โอเคนะครับไปะขออนุญาตวางขายอีกรอบนะครับ เมื่อกี้สี่หมื่น gem ผมว่าสุ่ม gem มีทรงกว่าวะ หรือถ้าใครอยากเห็นสุ่มโอ้โห ไม่ไม่ไม่มีทรงละ ได้มาสองหมื่นกว่า ขาดทุนสองหมื่น พอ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 แยกย้ายนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กลับไปลงดันปกติดีกว่า คลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ